สมาคมแพทย์โรคหัวใจ มูลนิธิหัวใจ และชมรมคลื่นเสียงสะท้อนหัวใจ จัดกิจกรรมพิเศษ หัวใจสัญจร ที่ร่วมกับฟิลิปส์ซึ่งเป็นโครงการสำคัญในการสร้างสรรค์ระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็งและทั่วถึงในการดูแลโรคหัวใจการโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตทั่วโลก ซึ่งส่งผลให้ชีวิตของผู้คนเสียหายไปประมาณ 17.9 ล้านคนในแต่ละปีอีกทั้ง 80% ของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจะเป็นไปได้ถ้าได้รับการดูแลรักษาและตรวจคัดกรองตั้งแต่ระยะเริ่มต้นดังนั้น การจัดกิจกรรม หัวใจสัญจร หมายถึงความสำคัญของการสร้างความสามารถ ในการตรวจคัดกรองและดูแลโรคหัวใจให้ผู้คนได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม และการสร้างความสามารถในการดูแลสุขภาพในระยะยาว การจัดกิจกรรมนี้จึงเป็นการสร้างความสามารถในการดูแลสุขภาพที่เข้มแข็งและทั่วถึง ซึ่งจะช่วยให้ผู้คนได้รับการดูแลโรคหัวใจอย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิภาพในระยะยาวการจัดกิจกรรม หัวใจสัญจร จึงเป็นการสร้างความสามารถในการดูแลสุขภาพที่เข้มแข็งและทั่วถึง ซึ่งจะช่วยให้ผู้คนได้รับการดูแลโรคหัวใจอย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิภาพในระยะยาว